มาดูเรื่องราวดีๆ ที่เรามีข่าวดีมาบอกกันในวันนี้นะคะ พาไปที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่จังหวัดปทุมธานีเขามีการปลูกข้าวกันเยอะโดยเฉพาะโครงการปลูกข้าวเกษตรอินทรีย์ที่ไม่ใช้สารเคมีนะคะเขานอกจากส่งเสริมสนับสนุนการปลูกข้าวเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ยเขามีการจับแต่งงานแบบคลุมถุงชนด้วย
ครับ
ครับ
เอาละฮะ
นะคะจับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ใช่
ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน มาแต่งงานกันค่ะ
ครับ ปลูกข้าวกับคลุมถุงชน
ค่ะมัน
อ่า
มารวมกันได้
มาเกี่ยวข้องกันได้ยังไง
แต่ว่างานแต่งงานที่ว่า
เออ
ค่ะ
กันนี้นะครับคือการให้เจ้าบ่าวที่เป็นเจ้าของของนาข้าวเกษตรอินทรีย์นี่เองนะครับ
ครับ
ค่ะ
ขายข้าวให้กับเจ้าสาวที่สมัครเข้าร่วมโครงการผูกปิ่นโตข้าวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมในช่วงมีข่าวดีมาบอกครับ
อ๋อ
ไพรัตน์สุนทรชัย เจ้าบ่าวมือใหม่ เข้าครัวทำอาหารต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสาวของเขาเป็นครั้งแรก เขาค่อนข้างตื่นเต้นค่ะ เพราะนับตั้งแต่ตกลงปรงใจ แต่งงานแบบคลุมถุงชน เอกก็ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าสาวมาก่อน จนกระทั่งวันนี้ชวิสาบุญยัง เจ้าสาวใหม่หมาดก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันค่ะ ทั้งสองจับคู่คลุมถุงชนเมื่อ2 เดือนก่อน โดยมีแม่สื่อชักนำส่วนเรือนหอของทั้งคู่นั้นอยู่ที่นาข้าวสาธิต บนเนื้อที่ 20 ไร่ ในตำบลบางตะไนอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี
ก็เป็นโครงการที่ดีครับเพราะว่าช่วยให้ผู้บริโภคข้าวคือผู้กินข้าวนะกับคนทำข้าวรู้จักกัน ก็เป็นแนวคิดที่ผมค่อนข้างชอบอยู่แล้วก็คือเรา ได้ไม่รู้สึกว่าเราทำข้าวเพื่อเป็นสินค้าอะไรครับเหมือนเราทำข้าวให้ ญาติๆเพื่อนๆกินกันได้มีความรู้สึกว่าต้องใส่ใจพิเศษนะ
บ่าวสาวข้าวใหม่ปลามันไม่ได้ตกแต่งร่วมหอลงโลงเหมือนกับคู่ชีวิตอื่นๆนะคะ แต่เป็นไปตามโครงการผูกปิ่นโตข้าวที่ให้ผู้บริโภคได้พบกับเกษตรกรปลูกข้าวที่ปลอดสารเคมี โดยมีแม่สื่อเป็นอาสาสมัครจากหลากหลายสาขาอาชีพ ที่ต้องการผูกสัมพันธ์ระหว่างชาวนากับคนกินข้าว โดยมีโซเชียลมีเดียเป็นตัวเชื่อม แล้ววันนี้ค่ะ เจ้าบ่าวพาเจ้าสาวไปดูแปลงข้าวและการสีข้าวด้วยมือก่อนจะนำไปบริโภค
สนุกมากค่ะ ได้เรียนรู้ว่าเขาทำอะไรบ้างอินทรีย์ แล้วก็ข้าวที่เรารับประทานเนี่ยผ่านกระบวนการมาได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
โครงการผูกปิ่นโตข้าว กระตุ้นให้เกษตรกรเลิกใช้สารเคมี หันมาปลูกข้าวเกษตรอินทรีย์แทน และแม่สื่อก็กำลังเร่งหาเจ้าสาวให้ทันก่อนฤดูการเก็บเกี่ยว ผู้ที่อยากให้กำลังใจชาวนาไทย สามารถเข้าไปสมัครได้ที่ Facebook ผูกปิ่นโตข้าวค่ะ